โม มนชนก เสน่ห์แรงหลังเลิกแฟนไฮโซ เพิ่งกลับมาโสดเมื่อกลางปีที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวชื่อดัง โม มนชนก แสงฉายเพียงเพ็ญที่เลิกลากับวีจิรวัฒน์หนุ่มไฮโซและโค้ชยิม แล้วเข้ากันไม่ได้ นับว่าตั้งแต่เธอโสดมาหลายเดือน ก็ทำเอาแฟนคลับจับตามองความรักครั้งใหม่ของเธออีกครั้ง โม มนชนก แฮปปี้อิสระ งานลงตัวหัวใจสีชมพูไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเป็นครั้งที่สอง หลังจากหมดสัญญากับทางช่องสามสำหรับสาวโม ซึ่งงานนี้เจ้าตัวเผยแฮปปี้มีงานต่อเนื่อง ถ้าคิวว่างก็รับได้ ถ้าคิวว่างก็รับได้อีก ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ก็เป็นสีชมพู มีคนเข้ามาคุยมาทำความรู้จัก ตั้งแต่ออกมาเป็นอิสระตอนนี้ก็เรื่องที่สองแล้ว มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเป็นอิสระมีประสบการณ์แล้ว ก็ค่อนข้างวางแผนไว้ ได้ลงตัวพอสมควรค่ะ ปีหน้าก็รับละครไว้แล้วสองเรื่อง ก็คิดว่าเราสบายๆแบบนี้ดีกว่า ปังไหมโม เรียกว่าสบายๆดีกว่า ไม่ได้คิดว่าปังหรือไม่ปัง ก็มีงานเรื่อยๆ ถ้าคิวได้รับแน่นอนค่ะ เรื่องความรักก็มีบ้าง มีคุยบ้างค่ะ ไม่ได้ปิดอะไรนะ คือโมเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยลง คนที่อาจจะไม่ค่อยรู้ความสัมพันธ์เป็นยังไง อาจจะมาพูดตอนมีคนถาม แต่ไม่ใช่คนที่จะมาประกาศอะไร เป็นคนนอกวงการค่ะ คือโมไม่ได้มีสเปคเลยว่าจะเป็นคนในวงการหรือนอกวงการ ด้วยสถานการณ์หรือจังหวะชีวิต เป็นแบบนี้ไปเองค่ะ กลัวคนเปิดวาร์ปไหม ไม่มีค่ะ รอดู ไม่ได้เรียกว่าปิด แต่โมใช้ชีวิตปกติอยู่แล้ว ไม่ว่าจะกับใคร ถ้าเห็นคือเห็นเอง แค่นั้น คาดหวังยังไง ปล่อยไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ ถ้าคาดหวังมันจะเป็นเรื่องที่ตอบยากค่ะ มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่า ก็คุยคนเดียวอยู่แล้วค่ะ ก็เห็นค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะลงโซเชียลเมื่อไหร่ ถ้าอยากลงก็ลงค่ะ